สวัสดีค่ะ มาสร้างแขนเสื้อกันนะคะ แขนเสื้อเด็ก โครงสร้างแขนเสื้อมาตรฐานนะคะ ของเด็กสามขวบสี่ขวบห้าขวบนะคะ ใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ จะพาเพื่อนๆมือใหม่สร้างแขนเสื้อเด็ก มาเริ่มกันเลยค่ะ โครงสร้างแขนเสื้อเด็กสร้างง่ายๆนะคะ เอาวิธีง่ายๆ สันทบกระดาษเข้ามาหาตัวเรานะคะ มองเห็นกันหรือเปล่าคะ มองเห็นกันอยู่เนาะ สันทบกระดาษเข้าหาตัวเราค่ะ ขีดเส้นเป็นแนวทางไว้ก่อนนะคะ สักวัดจากริมกระดาษลงมาสักหนึ่งนิ้ว ขีดเส้นเป็นแนวทางไว้ก่อนนะคะ อย่างนี้เลย วัดลงมานะคะ จากขวามือเราวัดลงมา ของเด็กนะคะ วัดลงมาจากขวามือเราลงมา ห้านิ้วครึ่งค่ะ ห้านิ้วครึ่งค่ะ ขีดเส้นเชื่อม วัดออกไปนะคะ จากตัวเราวัดออกไป ห้านิ้วนะคะ ขีดเส้น วัดออกจากตัวเรา ขีดเส้นเลยนะคะ ติ๊กเอาไว้ ขีดเส้นจากริมกระดาษนะคะ ที่เราขีดเริ่มแรก ขีดลงไปค่ะ ขีดเส้นเชื่อม เราจะได้เส้นสามเหลี่ยมนะคะ เราจะได้เส้นสามเหลี่ยม อย่างนี้เกิดเส้นสามเหลี่ยม ทีนี้เราจะมาใช้ตัวเสื้อ รักแร้ของตัวเสื้อที่เราสร้างเสร็จนะ ชิ้นหน้าชิ้นหลัง รักแร้ของตัวเสื้อชิ้นหน้าและชิ้นหลังรวมกัน รักแร้ด้านหน้าด้านหลังรวมกันได้เท่าไหร่ แบ่งครึ่งของตัวนี้สามสิบสี่เซนนะคะ ของตัวนี้สามสิบสี่เซน รอบรักแร้หน้าหลังบวกกันได้สามสิบสี่เซนแล้วแบ่งครึ่ง สามสิบสี่แบ่งครึ่ง หารสองนะคะ สามสิบสี่หารสองได้สิบเจ็ดเซน วัดจากริมกระดาษลงมานะคะ จากริมนี้นะคะ เท่ากับรอบรักแร้หารสอง สิบเจ็ดเซนค่ะ ติ๊กไว้ ขีดเส้นฉากไว้เลยนะคะ ขีดเส้นฉากเลยค่ะ ระหว่างเส้นตรงนี้และเส้นหัวแขน แบ่งเป็นสามช่องนะคะ เส้นนี้และเส้นนี้แบ่งเป็นสามช่อง หารสามค่ะ สิบเจ็ดหารสาม แบ่งให้เท่าๆกันนะคะ สามช่อง ตีเส้นฉากเลยค่ะ ขีดเส้นฉากนะคะ อย่างนี้เลย จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่คือเส้นใต้ท้องแขนนะคะ จุดที่สี่คือเส้นใต้ท้องแขน จุดที่สอง จุดที่สองนะคะ วัดขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งเซนครึ่งนะคะ วัดขึ้นมาขวามือเราหนึ่งเซนครึ่งของเด็กนะ จุดที่สาม ศูนย์จุดห้า ครึ่งเซนนะคะ จุดที่สี่ สองเซนนะคะ จุดที่สี่ สองเซน ติ๊กไว้เลย ติ๊กไว้เลยค่ะ ใช้ไม้บรรทัดยูเคิร์ฟของเด็กอ่ะเขาจะเล็กไป ใช้โค้งก็ได้ ใช้มือเราโค้งก็ได้นะ โค้งหาเส้น ถ้ามีไม้บรรทัดยูเคิร์ฟแบบไซส์เล็กนะคะ ใช้วางเลยระหว่างจุดที่หนึ่งและจุดที่สองและจุดที่สามก่อนนะคะ วางเลยค่ะ วางอย่างนี้เลยนะ วางเสร็จเราค่อยๆเลื่อนไม้บรรทัดนะคะ ค่อยๆเลื่อนหัวนกแก้วเข้าหาจุด ให้เข้าขนานกัน ให้ขนานกันเลยนะ ให้ระนาบก่อน ขีดเส้นเลยค่ะ เราขีดเส้นก่อน เราก็หมุนหัวไม้บรรทัดหัวนกแก้วอย่างนี้เลยนะ ก็มาวางจุดที่สามและจุดที่สี่นะคะ จุดที่สามและจุดที่สี่ เราก็จะได้เส้น ทีนี้เราจะกดรอยออกไปนะคะ เราจะกดรอยออกไป จุดที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่กดออกไปเลยค่ะ แขนยาวนะคะ เราวัดแขนยาวไว้เท่าไหร่ เราก็วัดจากริมกระดาษนะคะ ลงมาเลย นี่หกนิ้วของเด็กเนาะ ขีดเส้น เส้นรักแร้ตรงจุดนี้ขีดเส้นตรงไว้ก่อนเลยค่ะ ตรงเส้นรักแร้เรากลิ้งออกไปด้วยนะคะ กลิ้งออกไปด้วยเลย นี่ค่ะ ก็ขออนุญาตตัดกระดาษนะ ชิ้นใหญ่ไป ไม่งงนะ กระดาษก็ยังอยู่ทรงเดิมนะ ก็ยังไม่ยังไม่ได้ขยับเขยื้อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะคะ ทำเหมือนของผู้ใหญ่นะคะ ทำเหมือนของผู้ใหญ่เลยที่ก้อยลงคลิปเอาไว้นะ เพียงแต่สัดส่วนของแต่ละช่อง จุดที่สอง ตรงนี้หนึ่งเซนครึ่งนะคะ จุดที่สองวัดขึ้นมาหนึ่งเซนครึ่ง จุดที่สามวัดขึ้นมาครึ่งเซนนะคะ จุดที่สี่ สองเซนนะคะจุดที่สี่ สองเซนตรงนี้จะต่างกับของผู้ใหญ่เพราะว่าเขาเป็นเป็นของเด็กเราจะต้องลดสัดส่วน แล้วก็วัดลงมาห้านิ้วครึ่งวัดออกไปห้านิ้วนะคะสำหรับของเด็ก พอเรากดรอยเสร็จนะคะ เราก็กางออกมา แขนเสื้อเด็กนะคะ หน้าหลังเท่ากันไปเลยค่ะ เพราะเขาจะไม่มีอะไรเยอะใช้หน้าหลัง เท่ากันได้เลยนะคะ ขีดเส้นกลาง ขออนุญาตหมุนนะคะ ค่อยขออนุญาตหมุน เสร็จแล้วนะคะโครงสร้างมาตรฐานแขนเสื้อเด็ก ได้แล้วค่ะ แขนหน้าและแขนหลังเท่ากัน ทีนี้ถ้าเราจะสร้างแขนเสื้อของเด็กในแบบเสื้อทรงต่างๆเราสามารถนำโครงสร้างพื้นฐานของแขนตัวนี้ไปดัดแปลงสร้างเป็นแขนเสื้อได้เลยนะคะแขนตุ๊กตาแขนพองอะไรของเด็กๆเนี่ยนำโครงสร้างตัวนี้ไปสร้างได้เลยแขนตุ๊กตาที่ที่ก้อยทำเอาไว้ตรงหน้าปก เรานำแขนตรงนี้ไปแยกได้เลยนะคะ เพื่อนๆไม่งงเนาะ ขอบคุณนะคะที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ